เรื่องร้อยแปดพันเก้าเรามาสร้างสรรค์จนเป็นผลงานด้วยจอมยุทธเจ้าเก่า คือลุงขาวไขอาชีพ ลุงขาวไขอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก๋วยจั๊บนี่แม้ไม่ใช่อาหารดั้งเดิมของคนไทย แต่ทุกที่นะครับทุกหัวถนนนี่เราจะพบร้านขายก๋วยจั๊บอยู่ทั่วไป และก็แทบทุกร้านนี่จะมีลูกค้าและก็ขาประจำให้ความสนใจอยู่ วันนี้อาหารจานด่วนของลุงขาวก็ขอเสนอก๋วยจั๊บล่ะครับ จะทำทานหรือจะพัฒนาเป็นพ่อค้าก๋วยจั๊บก็ได้ วันนี้ท่านอาจารย์ทิพวรรณเฟื่องเรืองจากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครก็จะมาสอนพวกเรากันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันทิพาวรรณเฟื่องเรืองนะคะวันนี้จะมีเมนูเด็ดๆมาเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะนะคะวันนี้เราจะทำก๋วยจั๊บนะคะ
ส่วนผสมของก๋วยจั๊บก็มีดังนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาทำน้ำซุปกันก่อนครับ ก็เริ่มจากนำน้ำเนี่ยใส่หม้อแล้วก็ต้มจนเดือด ใส่เครื่องปรุงรสต่างๆโดยเฉพาะซีอิ๊วหวานเนี่ยจะช่วยให้รสชาติของน้ำซุปมีรสชาติหวานหอมมากขึ้นครับ เราก็ต้มต่อจนน้ำต้มเดือด แล้วก็ใส่กระดูกหมูส่วนสันหลังหรือที่เรียกว่าเอี้ยเลี้ยงเนี่ยลงไปนะครับก็จะทำให้น้ำซุปเนี่ยมีความหวานมากขึ้นครับ
ก่อนที่เราจะทำน้ำซุปตรงนี้นะคะเราจะซื้อพวกเอี่ยเลี้ยงเอี่ยเลี้ยวมาได้นะคะเพื่อว่าเอามาต้มนะคะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูชนิดหนึ่งนะคะเป็นกระดูกซึ่งอยู่เป็นสันหลังของหมูนะคะแล้วก็เอามาต้มนะคะต้มไฟอ่อนๆก็คือแช่ เอี่ยวเลี้ยงเนี่ยนะคะจากน้ำเย็นนะคะแล้วก็เอาไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปต้มนะคะต้มไฟอ่อนๆช้อนฟองออกนะคะแล้วกรองมาทำน้ำซุปค่ะ
จากนั้นเราก็มาต้มเส้นก๋วยจั๊บกันนะครับก็เริ่มจากต้มน้ำให้เดือดซะก่อนนำแป้งข้าวเจ้าเนี่ยมาละลายกับน้ำคนให้เข้ากันแล้วก็เทลงในหม้อแล้วก็ค่อยใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปต้ม การทำอย่างนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เส้นนุ่มเหนียว เมื่อได้เส้นที่กลมสวยงามก็นำไปใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเราก็มาเริ่มเสิร์ฟกันเลยล่ะครับ ตักเส้นลงในชามนำเครื่องในที่ลวกไว้พร้อมเนี่ยหมูกรอบแล้วก็เต้าหู้ทอดจัดวางตามลงไปครับ ตักน้ำซุปร้อนๆเทราดลงไปแต่อย่าลืมใส่เลือดหมูด้วยนะครับจากนั้นก็ใส่กระเทียมเจียวเติมพริกไทยเพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นก็โรยต้นหอมผักชีปิดท้ายครับเท่านี้เราก็รับประทานได้แล้วล่ะครับก๋วยจั๊บ
การทำก๋วยจั๊บนะคะ ถ้าเราเตรียมตัวไว้ล่วงหน้านะคะ ต้มเครื่องในเตรียมไว้แล้วเก็บเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็นำมาใช้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำก๋วยจั๊บได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพได้ค่ะ
ลุงขาวว่าการทำก๋วยจั๊บเนี่ยเป็นเรื่องง่าย แต่จะทำให้ถูกปากกับคนทุกคนเนี่ยมันเป็นเรื่องยากครับ เทคนิคที่ลุงขาวพอจะบอกได้แล้วก็เป็นหัวใจในการทำอาหารก็คือว่าการเลือกวัสดุที่สดและการทำความสะอาดที่ถูกวิธีเนี่ยเท่านี้ก็ช่วยให้อาหารที่ท่านทำเนี่ยอร่อยสุดๆแล้วล่ะครับ วันนี้หมดเวลาของลุงขาวแล้วนะครับต้องลาไปก่อนละสวัสดีครับ